โครงการ อีซี่วิน เป็นโครงการที่ประยุกต์ด้วยการผสมผสาน ยุคใหม่ ยุคเก่า และยุคอนาคตเข้าด้วยกัน ความหมายของยุคเก่าคือ เรานำการแลกเปลี่ยนของอดีตเข้ามาแลกเปลี่ยนกันในปัจจุบัน แต่เราใช้ยุคปัจจุบันด้วยการใช้เทคโนโลยีและโซเชียลเข้ามามีส่วนร่วมของการแลกเปลี่ยนนี้ ทางบริษัทเปิดรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ อีซี่วิน ด้วยความสมัครใจ สำหรับทุกเพศ ทุกวัย ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป เมื่อท่านลงทะเบียนเป็นสมาชิกแล้ว ท่านสามารถกดซื้อ e-คูปอง หรือคูปองอิเล็กทรอนิกส์ เข้าไปในสมาร์ทโฟนของท่าน ตามการเลือกซื้อแพ็กเกจ e-คูปอง e-คูปอง สามารถนำไปแลกสินค้าที่ตลาด อีซี่วิน ซึ่งเป็นตลาดผสมผสานกับตลาดเดิมที่มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วไป e-คูปอง สามารถนำไปแลกสินค้าที่คลัง Easy Mall ใกล้บ้านของท่าน e-คูปอง สามารถสะสมไว้แลกของรางวัลต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพัดลม ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า หรือแม้กระทั่งทองคำ e-คูปองใช้กับสถานบริการต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น สปา คาร์แคร์ ฟิตเนส โรงแรม สถานที่ท่องเที่ยว และยังใช้แลกตั๋วเดินทางต่างๆได้อีกด้วย e-คูปอง สามารถนำไปแลกสินค้าในระบบเว็บไซต์ของโครงการ อีซี่วิน ได้ทุกชนิด